เฮียครับพายุก็เข้าฝนก็ตก ยังไงก็ต้องขาย ไม่งั้นทุเรียนผมเละแน่ ขอด่วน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 เต็นท์ใหญ่ๆ 3 ชุดพร้อมติดตั้งได้ไหม เจอแบบนี้ผมก็ต้องบอกจัดไป ร้านมาร์ยองให้เยอะกว่าที่คุณจ่าย ร้านมาร์ยองเป็นร้านค้ารับบัตรประชารัฐรับแอปเป๋าตังเป็นร้านธงฟ้าประชารัฐและเป็นร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตร้านมาร์ยองเป็นศูนย์รวมสรรพสินค้าครบครันเครื่องใช้ในบ้านเครื่องมือทำมาหากินเครื่องมือสร้างอาชีพเครื่องครัวเตาแก๊สเตาอบเตาปิ้งย่างหม้อก๋วยเตี๋ยวตู้กระจกเตาสเต็กมืออาชีพทั้งใช้ในบ้านและอุปกรณ์ร้านค้าโต๊ะพับเก้าอี้ชั้นวางสินค้าเต็นท์ตลาดนัดสินค้าสำหรับพ่อค้าแม่ขายแบบครบวงจรเครื่องมือช่างรถจักรยานไฟฟ้าหลอดไฟสายไฟเครื่องใช้ในบ้านอุปกรณ์ห้องน้ำประปาปั๊มน้ำเครื่องทำน้ำอุ่นเฟอร์นิเจอร์เก้าอี้โต๊ะตู้แบบครบวงจรเรามีให้บริการทั้งหมด6สาขาในจังหวัดระยองชลบุรีและเขตพัทยาใกล้ที่ไหนไปที่นั่นสอบถามหรือโทรหรือแอดไลน์ได้เลย ร้านมาร์ยองนั้นทราบดีถึงอุปสรรคเรื่องฝนฟ้าครับเพราะเราเคยเร่ขายของตามตลาดนัดมาก่อน ดังนั้นเมื่อพ่อค้าแม่ค้าร้องขอมายังไงร้านมาร์ยองก็ไม่พลาด พร้อมจะบริการลูกค้าทุกท่าน โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนนี่นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษ สินค้าราคาถูกทั้งกันแดดกันฝนสนใจเต็นท์หลายขนาดนะครับโดยเฉพาะผ้าเต็นท์เกรด600สอบถามกันที่ร้านมาร์ยองได้เลยทั้งระยองชลบุรีและพัทยาใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลย ร้านมาร์ยองให้มากกว่าที่คุณจ่าย